เอาขึ้นละโอ้เดี๋ยวตอนแรกเฮายังยังเบ็ดยังกบพี่น้องสบายดีเด้อกาทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิดสู่ทุกคนเออน่าลืมเอารถซะน้ำมันบ่ได้ถือมา
มันเนาะ
ต้นเลยต้นเลย
นี่มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
ฮะ ในป่านะฮะ
สิเขียดลายสิกินก่อน วิธีไส่เบ็ดกบพี่น้อง เอาต้องปัดให้มันแป้นก่อน เพราะหยังเพราะว่าให้มันเห็นเหยื่อที่เฮาสิใส่เนาะ
เห็นเนี่ยที่เฮาอันย้อนไหวเนาะ
เออ
เหงื่อมันสิได้มีอันพื้น
คันเฮาใส่ปลาโคกมันสิบ่เห็นแล้วมันสิบ่กิน
เหงื่อมันสิได้มีอันอ่าลีลาในการแบบสายโต้ <laughs> เอาใหม่ที่เดินสายโต้ได้พี่น้องเฮาปัดเป็นๆเนาะ
มาเบิ่งนะครับเฮาเสียบก็เสียบหัวมันได้พี่น้องเด้อปล่อยให้หัวจักน้อยให้มันตีงให้กบเห็น
อืม
เออให้มันล่อกบให้มันให้มันใจขึ้นว่าซะให้มันเต้นใส่
เออมันสายแอวคือคำแซงว่าอะไรพี่น้อง
เออ เออใส่นี่เฮาก็คันกบใหญ่คันเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดพี่น้องกบใหญ่เฮาต้องใส่สูงๆเออถ้าว่ากบยาวนี่มันกำลังกบขึ้นบ่าวขึ้นสาวกบน้อยๆคันสูงนี่มันมันมันสิเต้นบ่เทิงพี่น้อง
เอ อกบน้อย
เออกบน้อยเฮาต้องเอาลง
อารมณ์ต่ำๆ
ต่ำๆวิธีใส่
อืม เฮียนหูไปนำกันพี่น้อง
มา
ใส่น้ำเอ่อน้องน้องหน้าเก่าหน้าหางเนาะเบ็ดกะตะบะลายพี่น้องเอ้ยสิบแปดล่าง
เบ็ดสิบแปดลัง
โกครั้งแรกเลยเด้อนี่พี่น้องครั้งแรกของปีเลยเนาะเพราะว่า
เออ
ปีนี้ห้ากะลองเบิ่งเนาะว่าสิได้หรือบ่นะ
เพราะว่าเห็นไอ้อ้ายหน้าไก่ๆเราเราใส่พี่น้องก็พอได้เออพอได้กินพี่น้องเจ็ดแปดโตสิบโต
เห็นน้ำ อันนี้นี่ใส่กินบ่นี่
อันนี้สิใส่ใส่เลี้ยงนะพี่น้อง
<laughs> คือจะเห็นในคลิปก่อนพี่น้องเนาะอัน
เออ
อ้ายเพิ่นเฮ็ดฟาร์มฟาร์มน้อยๆเนาะฟาร์มกบน้อยๆเนาะสิลองเลี้ยงเบิ่งพอได้กินนะนะคันว่ามัน
นี่ ปล่อยไปแล้วก็เจ็ดแปดโต
คันว่า
อันนี้ก็คันว่ามันม่านให้ก็
คันว่าไป เอาไปปล่อยอีก
ก็ไปปล่อยอีก
สิได้ว่าสิบ่ได้กินซ้ำ
จังว่าเพิ่งกันก่อน
ก็ตัวใหญ่ก็กินน้อยๆก็ปล่อยนะพี่น้อง <coughs> เฮ็ดแบบ คันมันคือคันมันพอไปได้มันก็เป็นแบบชีวิตแบบพอเพียงเนาะพี่น้อง เฮ็ดแปลว่าอยู่ไร่อยู่นาเลยพี่น้องเนาะคันมีเงินมีคำก็ จกน้องพี่น้องจกน้องแล้วก็ แล้วก็อันเจาะน้ำบาดาลเจาะน้ำก๊อกน้ำอิ๋วนี่แหละพี่น้อง
บ่อยากเลี้ยงแบบว่าบ่อยากเลี้ยง ไอ้ของที่ว่า อิหยังเขาเอิ้นสัตว์สัตว์เลี้ยงนั่นน่ะแบบ กบเลี้ยงกบ
กบพันธุ์เออ
เพาะพันธุ์เอาหั่นบ่อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงแบบกบธรรมชาติพี่น้อง
อืม
เออแบบหาธรรมชาติแล้วมาเลี้ยง
ไปพี่น้องเบ็ดก็สิเบิดแล้วยังหกเจ็ดลัง <laughs> ว่าเบ็ดก็สิแปดลังเอง
นี่ครับ ถูกเอาปลาดุกมาขึ้น
มาอยู่แถวเทิงพี่น้อง
เออขึ้นมาหาสิ
บ่ส่งสิตกเนาะตะแลงเนาะ ท้องฟ้านี่
บนใจสู้ ที่สิบตก
เดี๋ยวใส่เบ็ดพี่น้องตะแลงแล้วมายามน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะว่ามาลุ้นน้ำกันเนาะ ว่าเฮาสิมานบ่พี่น้องเนาะ
คันว่าคนบ่ตกหาคือคืออยู่
เออ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่แต่ว่าบ่แห้งปานใดเนาะ
แต่ว่าคน เออ
แต่ว่ามันก็มันด้นได้ตกบ่แห้งเมื่อคืน
คันฝนตกแล้วกบมันสิออกทั่วไปแล้วมันมันสิบ่กินเบ็ดเนาะ
อืม
เพราะว่ามันบ่อึดเหยื่อกินเด้ ขี้เดือนมันออกไปนำกลางโคกกลางหยัง
มันแดดหลายๆ
ถ้าฝนบ่ตกเนาะ
แดดหลายๆมื้อมันคักเนาะ
เออคักโลด
แต่คือมื้อนี้นี่ก็เอาคืออยู่พี่น้องแต่ว่าเบ็ดเฮาก็บ่มีเบ็ดน้อยเดียวเนาะ ใส่เบ็ดก่อนใส่เบ็ดก่อน ไปไปนี่พี่น้อง <laughs> ออกไปเนาะตอน
มื้อนี้ก็อาบ้านนี้ก็สิไป ยามเบ็ดพี่น้อง
มาเบิ่งนำกัน
อ่าไปเบิ่งนำกัน ว่าสิสิมานบ่หรือว่า
จากล่างเบ็ดจ้ะฮะ
สิบแปดลังพี่น้อง
เออไป
แบบน้อยๆย่อมๆ
แต่ แต่ว่าแคนแคน
เออ
<laughs> น้อยอยู่แต่แคน ครั้งแรกของของปีนี้พี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะ
เป็นจังได
สิมานหรือบ่ <coughs> ว่าสิได้เอามาค้างใส่ผ้าเฮาหรือบ่พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะเบ็ดก็สิบ สิบแปดลัง <laughs> คือ
เล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
สองคนคือเก่าพี่น้องเนาะ
กำลังลงมือ
ขน้ำขน้ำมันถือเฮากับ
โอ้ทาย
เพิ่มเบ็ดขึ้นอีกเนาะไปหาอันหามัดขั้นใหม่เหลาขั้นใหม่พี่น้องเนาะกำลังออกโลกพี่น้องตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วพี่น้องแปดโมงกว่าเนาะสองทุ่มกว่าแล้ว
ได้เลย ได้ก็พอเป็นหนึ่งขวด
เออแปดโมงแปดโมงสิบสองนาทีลงมาบ่มีวีแววพ้นเลยพี่น้องมันมีแต่ดาวเต็มผาเลยพวก
ฟ้าสว่าง มีดาวน้ำโอ้ยบ่ตกดอกมัน
ดาวเต็มผาเลยสิบแปดลังแบบแบบบ่ได้อ่านปิดคลิปต่อคลิปดอกพี่น้องมีแต่สีถ่ายให้ยาวๆเลยเนาะลุ้นนำกันไปแต่ละลังเลยพี่น้อง
อ่ะมาลุ้นลังแดกน้ำกันพี่
ลังแรกลังแรกเป็นจังได
บ่ถูกเนี่ย
ยังยื้อบ่นี่พี่น้องลังแรกเนาะ
นี่ยังอยู่บ่ถูกนะ
มันกัดเด้อเขียดบ่วะ
นี่ยังว่าบ่กินนะ
อย่าเคินนะนี่มือถือกับกบก็มีกบหน่อยมันจะเคินๆเนาะมันก็เลยเหงื่อขาดไปหนึ่งลังแล้วพี่น้องมานับไปนำกันพี่น้องสิบแปดลัง
ไปหนึ่งลังผ่านไป บ่มานี่ก็บ่มาที่อยู่ว่ะ
โอ้ลังที่สองก็ยังคือเก่าพี่น้องลังที่สองยังเนาะ
นี่วะเนาะ
เออนี่ต่ำๆแบบนี้บางเทื่อมันออกเด็กก็มีมันอยากแจ้งๆแน่เดือนนี่ออกเด็กกับมื้ออื่นเช้าไปแล้วพี่น้อง
นี่ก็บ่ถูก
ลังที่สองก็ยังลังที่สามก็ลังที่สามก็ยังพี่น้องนี่เนาะลังที่สาม
นี่
กบมันพอมีพอลายอยู่ได้เพราะว่าเฮาฝนตกเฮาเยื่อมันอันนั้นอยู่ได้อยู่
เออมันบ่กินเบ็ดเป็นจังได๋
สามลัง <laughs> สามลังเลยพี่น้องมาเบิ่งลังที่สี่
สี่ก็ยากคือกัน
ลังที่สี่ก็ยะพี่น้อง แล้วสิเห็นหน้ากบอยู่ <laughs> หรือว่ามันบ่ทันออกบ่เนาะ หรือว่ามันเฮาเฮาใส่แต่หัวปีโพดบ่
ย่านหว่าบ่
เนาะ
มันจังว่าบ่ค่อยถือ
บัดนั้นบ่ บ่แก๊สคือว่าได้หัว
เออ ก็ยากคือกัน
ลังที่ห้าก็ยะพี่น้อง ลังที่หกเด้ ก็ยะ <laughs> แม่นบ่ บ่ติอีกนั่นน่ะคืออยู่ คือสิยะ
ยากยาก
ลังที่หกก็ยะเอาเลยพี่น้อง
สงสัยสิบ่มีพอโตพี่น้องเอ้ย
พี่น้องผู้รุ่นนำก็ ก็ยังอีก
อ้าวก็บ่ถือว่ะ
ติ่งบ่ติ่งบ่ ยังเบิดพี่น้องนี่เขียดตะแอก อะไรมันนี่เนี่ย
กัดสายเบ็ดป่าบ่ เขียดบนกบ เขียดนะ
ยังเฮ้ยแปดเก้าก็ยังพี่น้อง
โอ้ยยากคือกัน
กบบ่หรือเขียด โดดแล้ว บ่
เขียด
มันไปแล้ว
เด้
เอามาไหม
มาขุบเขียดเหมือนกันพี่น้องเอ้ยนี่
เขียดหมู
จับเอามันแม่ไข่ด้วย
บ่เอาไปปล่อยบ่ <laughs> เอาเลี้ยงสิกันเลยกับกบ
มันก็กินกันเนาะ
คันตัวได้คันตัวได้ปล่อยนี่บ่หักค่าได้พี่น้องเนาะ
เด้ถือเลยพี่น้อง
เด้
มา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 
เห็นเลยเห็นเลยเห็นเลย
นี่นี่พี่น้องนี่
อืมกะใหญ่อีใด เนาะ
กบใหม่กบหัวปีพี่น้องเอ้ย
โอ้ก็ซ้ำนี่ก็ ซ้ำนี่ก็ว่าใหญ่เลยซ้ำนี่นี่
นี่นี่
เออ บ่หักค่าแต่ว่า
บ่แล้ว
ตาสิไปปล่อยมันมันอ
ถือโตต้าพี่น้องเอ้ยื
มตาบอด
ตาบอดเบื้องหนึ่งพี่น้อง
เบ็ดมันเกาะตาเนาะ ใหญ่อยู่ได้อล่ะซ้ำสองสอง
บ่ได้หักค่าได้พี่น้องเพราะว่า จะเอาไปเลี้ยงพี่น้อง
อย่ามัน
อย่างเออ
บ่แพ้บ่สืบพันธุ์
พี่น้องคือ
เดี๋ยวตัวหนึ่งพี่น้อง นั่นร่างที่สิบสามสิบสี่แล้วบ่
แม่น ประมาณสิบ สองสิบสามหลัง ถ้าเงี้ยใหม่พี่น้องเพราะว่า มันมีตัวใหม่อีกเดี๋ยวมันถึงมืออื่น
อืม เพราะว่าน้องนั่นนี่มันมีอยู่แล้ว น่าจะลายโตอยู่
สงสัยกบมันลากพี่น้องเพราะ มันออกเลิก มันบอกตัวหัวคำ
อืมกบมันก็ใหญ่อยู่
ไปหลุดล่างต่อไป อยากไล่นี่ผู้ แต่ตา บดยิง บ่เห็นอีหยัง
เดี๋ยวนี้ยังเสียในน้ำบ่แม่น
เหียกินเนาะ
โอ้งู
อุ้ยผู้
งูยัง งูเขา
คนขีดมาเลยสิ งูสินะ
งู งูอันนี้บ่มันกิน
โอ้ถือมันหลูดตัวเบิ่งนี่
เออ
เหงื่อจะผุบด
งูสิงนะ นี่มันสนนะมันนี่วะสิงสิงงุ่มบางนี่เด้อ
เสียดายเด้พี่น้องมันหลูดนี่ เหงื่อมันถือมันยังผุอยู่
เห็นงูเนี่ยมันไหลสวบไหลอันนั้นมัน
อืมอืมสิแม่น
นี่เติบเด่นเนาะ
เสียดายเด้
บ่เห็นเนาะ ไหลนี่นะ ไหลมันนี่
มืออื่นถือแน่นอน
มันปุ๊บเลย มันกำลัง ถือบ่คักเลย มีงูมีหยังมาไหลคบมันมันก็
ดูดไป
ดีนมันรูดพี่น้อง <coughs> มาหลังนี่คืออีกเลย อยู่ในป่าสัตว์
อืม
<coughs> รุนน้ำกันรุนน้ำกัน
บดอีก
รูดอันนั้นเบิดเหยื่ออีก
ถึงบดนี่
เบิดเบิดซอ
อ๋อ
เขียดบ่ เขียดหรือกบ
โอ้โห
น้องในป่านั่นนี่ บ่น่าพลาดพี่น้อง
ใครนี่ยังจะบอก
เคยขั้นขาบ่
นี่เนาะ
เบิดเหยื่อหมดสองลังเลยพี่น้องน้องน้อยๆนี่ใส่สองลัง เบิดเบิดโซ่
หัวเจ้า
ย่านว่ามันอยากกันกินนะนะมันลายโต
เออ แต่ว่ามันลายตัวเขานอก
บางเทื่อก็เขียดก็มีเนาะเขียดมันไวกว่าหมู่อยู่เลยนะ
เหยียดมันลายนี่
อืม ยังอีกประมาณสองสามลังบ่ ยังบ่
มันเด้อ สาสาม ยังหาล่าง
เออ แสดงว่าย่ามไปละสิบสองสิบสามลัง
เออสิบสาม เด็ดสิบแปดล่าง
ลุ่นต่อพี่น้อง ยาวๆเลย ยาวๆกันไปเลยมื้อนี้
กำลังได้ ตัวเดียวพี่น้อง
เออแต่เดียวก็ใหญ่เติบได้
เออ
คันฝนตกอันเฮาเยื่องแข็งแข็งเนาะ
เออยังยังแบบว่า
คัน
ยังพ่วมพ้นนะมันสิ
เออ
มันสิออกมันสิฝุ่นมันสิมาลับ
เออ กบมันสิออกตอนฝนตกแล้วเฮาเยื่องแข็งฝนเยื่องเลยนะ
แบบว่ามัน มันตอบไพ่ดีมันสู่ไพ่เฮาเห็น ถ้าว่าพ้นมันมันลับ มันหมู่ เนี่ยสิบ่เขาเนาะ อย่างเด้
ฮะเนี่ย
บ่มีแค่นั้นหนักเนาะ
คืออะไรแทน
ส่งอยู่เลย
บ้านนาล่องอยู่พุ่น ล่องอยู่ป่าเขาแคมน่ะ
แค่นั้นจังหนักเนาะ
นี่นี่นี่ยังอะกบบ่เขียด
ใช่
นี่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 
มันเกิดไป
เออ
เกียดหมูเกียดหมู
เขียดหมู เอ้า โอ้ โอ้ อืม อืม เอาจนได้เลย
อะไรก็บ่ยอมใหญ่เติบ
เขียดหมูคันดูจับเนาะก็ได้กิน
แต่ว่ามันรัก ถ้าเขามี ตะข่ายแบบว่า อันนั้นมัน
ใส่ใหม่ยื้อไปใกล้ๆคุก
น่าคือเก่า
คืออะไรแท้นี่เนาะ หรือว่ามันยังว่าแดดบ่อยากคักบ่
เออแต่ว่า
มันบ่ทันได้หิวบ่ทันได้หาว
แบบว่ามันยัง คนยังลิ้นอยู่เนาะ ยัง ยังตามลังสุดท้าย
นี่เด้
นี่นะเห็นมันโตนอยู่นี่ เขาก็ได้บอกกินเบ็ด
นี่ปลาใบอันนี้ยังยัง มีอยู่กบมันแต่ว่ามันบ่ทันได้หิวคือว่าหั่นแหละ
มีอาหารกินได้ เลย บอกกินเบ็ดฮะ เดือนเก้าเดือนสิบพี่น้อง
เขา
ยำยำเขาเป็นบ่าวเป็นสาวเขา
เขาม่านเนาะ
เขาม่าน ยามนั้นยามไส่เบ็ดกบมันสิถือพี่น้อง แต่มีเท่าไรก็กินเบิดได้เบิด แต่ตรงยามนี้มันยังหน่ออยู่มัน ยังบ่ทัน
แล้วก็อาหารมันยังหลายแน่เนาะ
อาหารก็ยังหลายแน่
ขี้กระเดือนเพราะว่าขี้กระเดือนมันออกเด้ฝนตก
ช่วงคนนี้
ถ้ามันแดดๆเด้
มันบ่ถือ
โอ้มีแต่เขียดเอ้อโหล
เรียกว่า
เออ โอ้ยบ่ทันซ้ำพี่น้อง นี่น้องตัวนี้บ่ได้ใส่
แต่ยากที่
โอ้คนเอาคันเบ็ดได้ตัวมันล้ม <laughs> อืม อืม สิยังบ่ ลังสุดท้ายตอนนี้ ยังลังหนึ่ง
สอง ที่มันน้องใหญ่ดิ
กบแส่สมเนาะ
โอ้บ่มันอยู่ในน้องคุณบอก แม่นบ่ตาย
เสน้ำบ่ บ่แม่น นี่มันน่ะมันต้นแล้ว <coughs> บ่ถือ
บ่นี่ นี่แค่นี้เนาะพี่โซ
บ่มานปานใดพี่น้องเนาะบ่มานปานใดมื้อนี้ ก็ ส่ำนี้แหละพี่น้อง มาเลาะยามค่ำกลางคืนพี่น้อง บรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เบิ่งกันไปยาวๆพี่น้องเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
เออ
สองอ้ายน้องแหน่พี่น้องเนาะเจอกัน
สู่ต่อไป
อี พีหน้าคลิปหน้า
สู่ชีวิตแบบ แบบเศร้าให้เศร้าหน้าพี่น้องเอ้ย
ไป เจอกันบาย